สวัสดีบอยจำเราได้ไหมอ่ะ
โทษทีครับ ผมจำไม่ได้ ผมกำลังมีปัญหาเรื่องโปรแกรม Excel อยู่พอดีเลย งั้นเดี๋ยวแองจี้ช่วยผมทำได้ไหมครับ โอ้ยแองจี้ ผมปวดท้องอะครับ เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้สิเดี๋ยวแองจี้ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเฮ้ยแกนั่นพนักงานใหม่ในบริษัทเราปะแกหล่อชอบชอบเขา
หล่อนนั่นมันบอยปะคนที่เรียนเอกภาษาอังกฤษกับเราตอนมหาลัยไงที่ตอนนั้นมาอยู่กลุ่ม present งานกับเราว่า
ใช่เหรอแกเฮ้ยใช่จริงๆด้วยตอนนั้นฉันก็ชอบเขานะแกแต่ว่าฉันไม่มีโอกาสได้ทักเขาเลย
งั้นตอนเนี้ยจะรออะไรล่ะรีบไปคุยด้วยสิ
แกแกสมภาพเหรอฉันเป็นผู้หญิงฉันเรียบร้อยขนาดนี้ฉันก็เขินอะแก
แหมหล่อนหล่อเท่ซะขนาดนั้นน่ะจะรอให้คนอื่นคาบไปแดกหรือยังไงไปรีบไปคุยได้แล้ว
สวัสดีบอยจำเราได้ไหมอ่ะ
โทษทีครับ ผมจำไม่ได้
เราแองจี้ไงที่เคยเรียนอิงด้วยกันตอนปีหนึ่งอ่ะ
อ๋อ เธอคนที่เป็นลูกครึ่ง แล้วเพื่อนๆเราขอไปอยู่กลุ่มด้วยใช่ไหม
ใช่บอยเพิ่งมาทำงานวันแรกนี่ใช่ไหมงั้นถ้าบอยอ่ะมีอะไรให้แองจี้ช่วยก็บอกแองจี้ได้นะแองจี้ยินดีช่วย
ได้สิครับแองจี้ ผมกำลังมีปัญหาเรื่องโปรแกรม Excel อยู่พอดีเลย งั้นเดี๋ยวแองจี้ช่วยผมทำได้ไหมครับ
ได้สิแองจี้เก่งเรื่องนี้เลยงั้นเราไปกันเลยไหมอะ
ได้ครับ แองจี้มานั่งตรงนี้เลยครับ
โอเค
ครับ
ไหนมีอะไรให้เราช่วยเราเซียนโปรแกรมนี้เลยนะเนี่ย
เนี่ยครับ ผมใส่สูตรหาค่ามันไม่ได้ครับ
อ่าได้เดี๋ยวแองจี้ช่วยเองมา
โอ้ยแองจี้ ผมปวดท้องอะครับ เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้สิเดี๋ยวแองจี้ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
เดี๋ยวมานะครับ
โอเค
นางโง่ เดี๋ยวแอบออกไปเที่ยวดีกว่า
อ้าวแก แล้วบอยหายไปไหนอ่ะ
เห็นบอกจะไปเข้าห้องน้ำมาแกแต่ไปเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่มาเลยไม่รู้ไปเลยหรือเปล่า
ไปเข้าห้องน้ำอะไร ฉันเพิ่งออกมาจากห้องน้ำเนี่ย ไม่เห็นมีใครอยู่เลยนะแก
อ้าว แล้วหายไปทิ้งงานไว้ให้ฉันทำแบบนี้เหรอ
ฉันว่าแปลกๆแล้วนะแก
โทษทีเราท้องเสียหนักเลยอะ
เราทำงานให้เสร็จแล้วนะเราก็เป็นห่วงบอยมากด้วย
นี่คุณไปเข้าห้องน้ำที่ไหนมาเหรอ
ก็ห้องน้ำพนักงานชายไงครับ คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ผมเพิ่งออกมาจากห้องน้ำไม่มีคนอยู่มาครึ่งชั่วโมงแล้ว นี่คุณจะมาทิ้งงานแล้วหลอกให้เพื่อนฉันทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็เขาเต็มใจมาช่วยผมเอง ผมไม่ได้หลอกเขาสักหน่อย
เน่ ช่วยไม่ได้แปลว่าทำให้ แล้วตั้งแต่วันพรุ่งนี้แกไม่ต้องมาทำงานนะฉันจะบอกพ่อให้ไล่แกออก
เมื่อวันที่ความตั้งใจถูกตอบแทนด้วยการหลอกลวง เพราะสุดท้ายความดีจะช่วยให้เรารอดจากคนชั่วที่หวังแต่จะกอบโกยผลประโยชน์